สวัสดีครับ วันนี้จะมาทดสอบแผงโซลาร์เซลล์แบบ full cell กับ half cell นะครับกับมอเตอร์นะว่าตัวไหนนะครับจะทำงานได้ดีกว่ากันนะฝั่งซ้ายของผมก็จะเป็น full cell ฝั่งขวาก็จะเป็น half cell นะครับผมเป็นโซลาร์เซลล์แบบ half cell นะ ตอนนี้เครื่องทำงานปกติเวลาประมาณ 10:50 11 โมงนะครับแดดกำลังดีเลยนะเดี๋ยวจะให้ทีมงานนะครับทดสอบด้วยการปิดนะครับเริ่มเลยเริ่มจากปิดฝั่ง full cell ก่อนนะ ฝั่งซ้ายนะ ด้านซ้ายก็จะต่อเป็นมอเตอร์ของ full cell นะครับ เข้ากับ full cell สังเกตดูนะครับ ปิดด้วยนะครับ สีดำนะทำให้ มอเตอร์นั้นหยุดทำงานเลยนะอันนี้คือฝั่ง full cell เดี๋ยวเราสับไปบ้าง นะไปปิดฝั่ง half cell นะครับด้านขวามือ นะเห็นไหมครับด้านซ้ายพอเปิดปุ๊บก็ทำงานส่วนด้านขวานะเมื่อปิดปุ๊บปิดเหมือนฝั่งซ้ายเลยนะปิดเหมือนฝั่ง full cell เลย half cell ยังทำงานได้เป็นปกติ ก็ นี่คือข้อแตกต่างระหว่าง full cell กับ half cell ครับผม เรียบร้อยครับผม